ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในปีพุทธศักราช 2565 นี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ในปีพุทธศักราช 2565 นี้นะครับสำหรับชาวราศีมังกรนับว่าเป็นปีที่ชาวราศีมังกรจะสามารถหลุดพ้นจากเรื่องทุกข์ๆได้กับเขาสักทีแหละครับจากการที่เรียกว่าในปีที่ผ่านมาเจออิทธิพลของชีวิตที่เจออุปสรรคอย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับมันมีเรื่องราวของการที่เรียกว่าการเงินของคุณก็มีเรื่องราวของการที่เสียหายอย่างหนักจึงส่งผลทำให้ชาวราศีมังกรเจอจุดที่การเงินตกต่ำอย่างมากซึ่งเรียกได้ว่านะครับในปีนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่ชาวราศีมังกรจะได้ตั้งหลักจะได้ตั้งตัวกับเขาได้สักทีเรียกว่าชาวราศีมังกรจะมีโอกาสได้สร้างความมั่นคงในชีวิตได้เลยแหละครับมีโอกาสได้บ้านใหม่มีโอกาสได้รถใหม่ได้ทรัพย์สินที่พึงพอใจทำให้ในปีพุทธศักราช 2565 นี้สำหรับชาวราศีมังกรนับว่าเป็นปีที่รุ่งโรจน์อย่างมากเลยทีเดียวครับมาเริ่มต้นกันที่การงานของชาวราศีมังกรในปี 65 กันดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับในปี 65 นี้นะครับในเรื่องการงานของชาวราศีมังกรนะครับต้องบอกว่าจะมีจุดที่ชาวราศีมังกรจะประสบความสำเร็จในหลายๆจุดกันเลยทีเดียวครับแต่ว่านะครับในช่วงต้นปีก่อนวันที่ 30 มีนา 65 ชาวราศีมังกรอาจจะต้องพบทนกับภาวะที่ต้องเริ่มต้นอะไรแล้วจะได้ยากเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นธุรกิจใหม่ๆที่คาดหวังมักจะไม่ประสบความสำเร็จได้ตามเป้านะครับและใครที่คิดจะเปลี่ยนแปลงงานนะครับยังมีอุปสรรคอย่างมากมายเลยทีเดียวให้คุณต้องฝ่าฟันใครอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็มักมีปัญหาและก็มีอุปสรรคอยู่เรื่อยๆได้เสมอแหละครับแต่นะครับหลังจากวันที่ 30 มีนา 65 เป็นต้นไปเมื่อนะครับดาวราหูย้ายออกจากเรือนแห่งการเริ่มต้นใหม่หรือภพเรือนแห่งปุตตะก็จะทำให้เกิดการเริ่มต้นใหม่ๆสำหรับชาวราศีมังกรเกิดขึ้นนะครับเป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเริ่มต้นใหม่ๆก็จะโดดเด่นสำเร็จขึ้นมาทันทีใครอยากได้งานใหม่ก็จะมีสิ่งดีๆและมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นใครอยากคิดธุรกิจใหม่ๆก็จะประสบความสำเร็จได้ตามหวังนะครับและก็ถ้าเกิดใครนะครับอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นนะครับได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองจึงนับได้ว่านะครับในปี 65 นี้นะครับเป็นปีที่จะมีโอกาสการเปลี่ยนแปลงในหลายๆอย่างเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีมังกรซึ่งต้องบอกว่าครับในการเปลี่ยนแปลงนี้จะต้องเกิดขึ้นนะครับในจุดที่ต้องดีกว่าเดิมเกิดขึ้นนั่นเองครับซึ่งนะครับยิ่งดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรนะครับเดิมเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเองอีกด้วยเรียกได้ว่าดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนตัวเองนั่นหมายความว่าครับคุณมีจุดของการตั้งตัวได้มากเลยทีเดียวและคุณเองนะครับก็จะมีจุดของการที่จะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เรียกว่านะครับ30 ปีจะเกิดเหตุการณ์ที่เป็นเกษตราธิบดีเกิดขึ้น1ครั้งในการที่คุณจะมีดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนตัวเองนั่นเองทำให้นะครับคุณลุ้นได้เลยครับว่าชีวิตของคุณอาจจะดีที่สุดในรอบ 30 ปี เลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับฉะนั้นต้องบอกว่าในปี 65 นี้นะครับมีโอกาสมากๆเลยทีเดียวครับที่ชาวราศีมังกรจะได้เจอกับงานที่มั่นคงเกิดขึ้นและชาวราศีมังกรจะมีโอกาสตั้งหลักปักฐานเกี่ยวกับการวางแผนธุรกิจของคุณเกิดขึ้นทำให้คุณมีการมั่นคงเกี่ยวกับการงานและมั่นคงในตัวเองเกิดขึ้นในปี 65 นี้แล้วล่ะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรในปี 65 กันบ้างนะครับต้องบอกเลยครับว่าสำหรับการเงินของชาวราศีมังกรในปี 65 เรียกว่าชาวราศีมังกรจะได้หลุดพ้นจากวิกฤตทางด้านการเงินกันแล้วล่ะครับเพราะว่านะครับเรียกได้เลยว่าตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งที่ผ่านมาราหูเจ้าเรือนการเงินเดินเสียครับเป็นนิดเรียกว่าการเงินเป็นนิดคือจุดที่ต่ำต้อยด้านการเงินของชาวราศีมังกรเลยนะครับทำให้การเงินของชาวราศีมังกรมีความเสียหายอย่างหนักเงินที่คาดหวังไว้นะครับก็จะมาแบบไม่ได้ตามคาดนะครับหรือมักจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินที่คุณจะต้องแก้ไขอยู่ตลอดนั่นเองครับแต่หลังจากวันที่ 30 มีนาพุทธศักราช 2565 เป็นต้นไปนะครับถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ชาวราศีมังกรจะได้เจอจุดดีๆเกี่ยวกับการเงินของคุณเกิดขึ้นได้แล้วนะครับมีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาสู่ชีวิตมีโอกาสนะครับที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จด้านการเงินเกิดขึ้นนั่นเองครับพอเรียกว่าดาวพระราหูเริ่มให้คุณเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 30 มีนาเป็นต้นไปนั่นเองครับโดยเฉพาะนะครับการที่ดาวการเงินของคุณนะครับเข้าไปสู่ในภพพันธุหรือเรือนแห่งทรัพย์สินนะครับเท่ากับว่าชาวราศีมังกรมีจุดที่ชาวราศีมังกรจะลงหลักปักฐานด้านการเงินเกิดขึ้นเลยทีเดียวครับจนสามารถนะครับสร้างเป็นทรัพย์สินก้อนใหญ่เกิดขึ้นหรือว่ามีเรื่องราวของการที่จะมีบ้านมีรถและก็วางรากฐานชีวิตที่มั่นคงเกิดขึ้นได้เลยนะครับในปี 65 นี้จึงนับว่านะครับในปี 65 นี้มีโอกาสนะครับที่ชาวราศีมังกรจะวางรากฐานชีวิตและก็ประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินและก็มีทรัพย์สินให้คุณได้พึงพอใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับแต่ก็ต้องบอกนะครับการที่คำทำนายนี้นะครับว่าจะเป็นจริงหรือว่าดีจริงหรือเปล่ามันต้องดูองค์ประกอบในเรื่องราวของพื้นชะตาของคุณเป็นหลักด้วยนะครับเช่นนะครับดาวพระราหูจะย้ายออกไปจากปุตตะแล้วนะครับทำให้การเริ่มต้นอะไรของคุณนะครับจะเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่นั่นแหละครับมันต้องดูพื้นชะตาของคุณประกอบกันด้วยนะครับเพราะว่าการที่ราหูของคุณย้ายเข้าไปเนี่ยฮะในภพเรือนที่ใหม่ๆมันมีดาวพุธเดิมตั้งรับอยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดดาวพุธเดิมตั้งรับอยู่มันก็คือดาวคู่ศัตรูของราหูการที่นะครับดาวราหูทับกับดาวพุธมันก็คือดาวคู่คดีความนะครับทำให้นะครับเรื่องราวของความสำเร็จโดนบั่นทอนลงไปเรื่องราวที่ควรจะดีกลับได้ดีแบบไม่เต็มที่นั่นเองครับมันแถมนะครับอาจจะเกิดเจอเรื่องราวของความวุ่นวายเกี่ยวกับด้านการเงินเกิดขึ้นซะด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพื้นฐานของดวงชะตานะครับก็ต้องเป็นองค์ประกอบสำคัญด้วยนะครับในการทำนายว่าจะมีความแม่นยำเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องของความรักของชาวราศีมังกรในปี 65 กันบ้างนะครับต้องบอกว่านะครับความรักของชาวราศีมังกรในปี 64 ที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นปีที่แย่มากเลยนะครับสำหรับคนที่ยังโสดอยู่เรียกได้ว่าการเริ่มต้นอะไรมักจะไม่สำเร็จเกิดขึ้นนะครับอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับใคร ก็จะต้องเจออุปสรรคปัญหาคู่แข่งขันเข้ามาแย่งชิงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องบอกว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับของคุณกำลังจะลงเอยแล้วก็กำลังจะหมดพ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงตั้งแต่วันที่30 มีนา65เป็นต้นไปความรักของคนโสดกำลังจะเปิดรับแล้วนั่นเองครับมีโอกาสที่ชาวราศีมังกรจะได้สละโสดเกิดขึ้นแล้วนะครับในปี65นี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกๆอย่างนะครับบอกได้เลยว่าในการเริ่มต้นใหม่ของชาวราศีมังกรอุปสรรคปัญหาต่างๆได้หลุดหายไปแล้วนั่นเองการเริ่มต้นใหม่ของคุณมีเรื่องราวของการประสบความสำเร็จเกิดขึ้นการเริ่มต้นใหม่ของคุณสร้างความสุขให้กับคุณอย่างเต็มที่นั่นเองครับฉะนั้นใครนะครับที่ยังโสดอยู่บอกได้เลยครับว่า30 มีนา65เป็นต้นไปมีจุดที่คุณจะสละโสดเกิดขึ้นได้นั่นเองครับส่วนใครนะครับที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่าในปี65นี้นะครับเป็นปีที่ชาวราศีมังกรจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวใครที่ยังไม่ได้แต่งงานนะครับก็จะมีโอกาสที่ลงเอยกันแบบชัดเจนเกิดขึ้นในปี65นี้เลยนะครับเพราะนะครับเขาเรียกว่าในปีนี้คุณจะมีจุดของการที่ลงหลักปักฐานในการสร้างครอบครัวเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับทำให้นะครับความรักของชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะลงหลักปักฐานมีเกณฑ์การได้สร้างทรัพย์สินร่วมกันกับคนรักแล้วก็จะมีรากฐานชีวิตครอบครัวที่มั่นคงเกิดขึ้นนั่นเองมีโอกาสได้ลูกน้อยๆเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันครับสำหรับใครที่ลุ้นเกี่ยวกับในเรื่องของบุตรนั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมังกรในปีพุทธศักราช 2565 นี้นั่นเองครับต้องบอกได้เลยครับว่าชาวราศีมังกรนะครับเรียกได้ว่าเป็นปีแห่งการพลิกชะตาชีวิตกันเลยทีเดียวจากที่เจออิทธิพลของพระราหูเล่นงานมา1ปีครึ่งนะครับให้ชาวราศีมังกรต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับพระราหูมาเล่นงานคุณนะครับในปีนี้จะได้พ้นทุกข์พ้นโศกและพ้นโลกพ้นภัยกับเขาแล้วล่ะครับเพราะว่าครับเป็นจุดที่ชาวราศีมังกรจะได้เจออิทธิพลของราหูไม่ให้โทษกับดวงชะตาแล้วนั่นเองครับเรียกว่าชาวราศีมังกรจะมีดีขึ้นทุกๆด้านเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็จะมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นมีการงานที่จะประสบความสำเร็จในการสร้างธุรกิจที่มั่นคงหรือการงานที่มั่นคงเกิดขึ้นครับเรื่องการเงินก็ถือว่าเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงที่สำคัญเช่นเดียวกันครับเพราะคุณมีโอกาสที่ชาวราศีมังกรนะครับจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาสู่ชีวิตอย่างมากมายจนคุณสามารถสร้างสินทรัพย์ชิ้นใหญ่เกิดขึ้นได้เลยนะครับในปี65นี้ส่วนความรักนะครับก็ดีสุดๆนะครับไม่แพ้การงานและการเงินของคุณเลยสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ก็จะมีโอกาสที่คุณจะสละโสดเกิดขึ้นนะครับจึงนับว่านะครับในปีพุทธศักราช 2565 นี้สำหรับชาวราศีมังกรเป็นปีแห่งการฟื้นตัวเป็นปีชนิดที่ชีวิตของคุณจะมีจุดพลิกผันกันได้เลยทีเดียวล่ะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับ ปัจจัยข้อที่ 1 คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว add Line ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ